ล่าสุด ข่าวดีคลังช่วยประกันสังคมจ่ายเยียวยา 5,000 บาท ผู้ประกันตน 8.6 หมื่นราย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหม่อมราชวงศ์จตุมงคล โสณกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่า เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมที่ผ่านมา สำนักงานประกันสังคม ส่งหนังสือถึงนายอุตตมะ สาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เรื่องขอรับเงินงบประมาณเพื่อช่วยเหลือกลุ่มผู้ประกันตน 86,128 คนที่ทำงานไม่ถึง 26 วัน จึงได้รับค่าจ้างไม่ถึงเดือนละ 8,138 บาท ส่งผลให้ได้เงินช่วยเหลือจากสำนักงานประกันสังคมไม่ถึงเดือนละ 5,000 บาท ตามอัตราช่วยเหลือในกฎกระทรวงที่กำหนดไว้ 62% ของค่าจ้างรายวัน สำนักงานประกันสังคมส่งหนังสือไปยังกระทรวงการคลัง เพื่อให้ช่วยจ่ายเงินในกลุ่มนี้ให้ถึง 5,000 บาท จำนวน 3 เดือน หรือ 15,000 บาท เช่นเดียวกับโครงการเราไม่ทิ้งกัน และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ลงนามอนุมัติจ่ายเงินช่วยเหลือกลุ่มผู้ประกันตนเหล่านี้ส่งกลับมาแล้ว อย่างไรก็ตามสำนักงานประกันสังคมคาดว่าจะจ่ายเงินผู้ประกันตนเหล่านี้ได้ภายใน 10 วัน นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ส่วนแรงงานในระบบประกันสังคมที่เสี่ยงตกงาน 7 ล้านคนนั้น สำนักงานประกันสังคมขอยืนยันว่ายังมีเงินเหลือพอจะจ่ายให้กับผู้ประกันตนที่ได้รับความเดือดร้อนแน่นอน โดยมีงบประมาณที่สามารถนำมาใช้จ่ายได้ทันที 160,000 ล้านบาท นอกจากนี้เตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันที่ 21 กรกฎาคมนี้ พิจารณาเห็นชอบให้กองทุนประกันสังคมสามารถนำดอกผลที่ได้จากการนำเงินไปลงทุนกว่า 600,000 ล้านบาท ออกมาใช้เพื่อดูแรงงานที่มีปัญหาที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นในปี 2564 ซึ่งปัจจุบันสำนักงานประกันสังคมจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประกันตนไปแล้ว 863,323 ราย รวมเป็นเงิน 13,297 ล้านจุด246 ล้านบาท นอกจากนี้สำนักงานประกันสังคมยังได้ลงนามบันทึกข้อตกลง MOU ว่าด้วยการเชื่อมโยงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับนายจ้างและผู้ประกันตนกับกรมสรรพากร เพื่อร่วมกันในการบูรณาการการบริการภาครัฐผ่านการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างกัน ยกระดับการให้บริการประชาชน และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของหน่วยงานให้สะดวกรวดเร็วและถูกต้อง สำนักงานประกันสังคมมีสถานประกอบการและผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมที่ต้องแสดงรายละเอียดเงินสมทบเพื่อนำไปลดหย่อนภาษีเงินได้ประจำปีต่อกรมสรรพากรจำนวน 17 ล้านราย เดิมจะต้องเดินทางไปสำนักงานประกันสังคมเพื่อขอข้อมูลนำส่งเงินสมทบไปประกอบการยื่นแบบแสดงภาษีลดหย่อนภาษีเงินได้ แต่การร่วมมือกันในครั้งนี้จะอำนวยความสะดวกให้นายจ้างและผู้ประกันตนไม่ต้องเดินทางไปขอหลักฐานการนำเงินสมทบจากสำนักงานประกันสังคมอีกต่อไป ทางด้านนางสาวคณิษฐาสหเมธาพัฒน์ที่ปรึกษาด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารกล่าวว่าการร่วมมือกับสำนักงานประกันสังคมในครั้งนี้เป็นไปตามแนวทาง หรือการนำเทคโนโลยีดิจิตอลมาประยุกต์ใช้กับกระบวนการทำงานและการให้บริการเพื่อยกระดับการให้บริการที่ตรงใจของผู้เสียภาษีและประชาชน ผู้ประกันตนที่ใช้สิทธิ์ลดหย่อนประกันสังคมตั้งแต่ปีภาษี 62 ไม่ต้องเก็บเอกสารและขอเอกสารประกันตนเพื่อใช้สิทธิลดหย่อนภาษีเงินได้และบุคคลธรรมดารวมทั้งยังสามารถตรวจสอบสิทธิ์ลดหย่อนประกันสังคมได้ง่ายๆผ่านระบบที่เว็บไซต์กรมสรรพากร www.rd.go.th โดยกรมสรรพากรมั่นใจว่าการเชื่อมโยงข้อมูลผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ในครั้งนี้จะเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่ ดิจิตอลไทยแลนด์อย่างเต็มศักยภาพ ล่าสุดบัตรคนจนกรกฎาคมปี 63 เหลือสวัสดิการอะไรบ้าง หลังรับเงินเยียวยา 3,000 บาทกันไปแล้ว ผ่านไปแล้วสำหรับการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโรคโควิด-19 สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ไม่เคยได้รับการช่วยเหลือมาตรการรัฐอื่นๆ เช่น เราไม่ทิ้งกัน เป็นต้น รายละ 3,000 บาท เป็นการจ่ายรวดเดียวเข้าบัตรคนจนโดยครอบคลุมตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมปี 63 เดือนละ 1,000 บาท รวมเป็นเงินทั้งหมด 3,000 บาท ซึ่งได้เริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคมปี 63 จนถึงวันสุดท้าย วันที่ 9 กรกฎาคม แม้เงินเยียวยาจะจ่ายเรียบร้อยแล้ว แต่สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยังมีมาตรการอื่นๆที่จะได้รับในเดือนกรกฎาคม อีกหลายสิทธิ์ดังนี้ สิทธิการเงินคืนภาษี 5% ของยอดเงินที่ใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการหมายถึงหากผู้ที่ถือบัตรคนจนนำบัตรไปรูดซื้อของที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคืนภาษี ซึ่งร้านค้าจะเก็บรวบรวมยอดไว้ในแต่ละเดือน คิดเป็นจำนวน 5% ของยอดที่ใช้จ่ายไป โดยเงินที่คืนจากส่วนนี้แต่ละคนจะได้คืนสูงสุด 500 บาท ซึ่งจะโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 15 มิถุนายน โดยจะเป็นการจ่ายเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money สามารถรูดออกมาเป็นเงินสดหรือใช้จ่ายผ่านบัตรกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้ แต่เงินจำนวนนี้จะสามารถใช้ได้ในเดือนถัดไป ทั้งนี้อัตราภาษีแยกเป็น 3 ส่วนได้แก่ 1% เป็นส่วนที่ผู้ถือบัตรต้องจ่ายอยู่แล้ว เมื่อนำบัตรไปใช้จ่าย จากเดิมที่ต้องจ่ายเต็ม 7% ส่วนอีก 5% เป็นเงินที่ผู้ถือบัตรคนจน จะได้รับการคืนเงินในเดือนถัดไปผ่าน e-money สำหรับ 1% สุดท้าย จะถูกนำเข้าไปในกองทุนการออมแห่งชาติของผู้ถือบัตรคนจน 18 กรกฎาคมสิทธิ์ที่จะได้รับในวันที่ 18 กรกฎาคมเป็นโครงการที่มีระยะเวลาของโครงการตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงกันยายนรวมระยะเวลาทั้งหมด 11 เดือน หากนับจากเดือนกรกฎาคมเป็นต้น ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์ในส่วนนี้อีก 2 เดือนต่อจากนี้เท่านั้น โดยมีสิทธิ์ที่จะได้รับดังนี้ สิทธิส่วนลดค่าน้ำประปาสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับการประปาในพื้นที่ โดยจะต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด ก็คือเดือนละไม่เกิน 100 บาท เมื่อบิลค่าน้ำประปามา ต้องจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะบันทึกข้อมูลและโอนเงินสดกลับเข้ามาในบัตรในวันที่ 18 กรกฎาคม โดยสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ สิทธิส่วนลดค่าไฟฟ้าประจำเดือนโดยจะต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด ก็คือ 230 บาท เมื่อสิ้นเดือนบิลค่าไฟฟ้ามาให้จ่ายเงินไปก่อน เมื่อระบบจัดเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้ว พบว่าใช้ไม่เกินเกณฑ์ ก็จะโอนเงินช่วยเหลือกลับมาเข้าบัตรให้ 230 บาท ในวันที่ 18 กรกฎาคม โดยสามารถกดเงินสดออกมาใช้ได้ และเงินพิเศษเข้าบัตรวันที่ 15 ของทุกเดือน สิทธิเงินพิเศษของผู้สูงอายุได้รายละ 50 และ 100 บาท ตามเกณฑ์รายได้ ซึ่งเงินส่วนนี้คณะกรรมการผู้สูงอายุมีมติต่อมาตรการช่วยเหลือนี้ไปถึงเดือนกันยายน โดยเงินจะโอนเข้าบัตรทุกวันที่ 15 ของทุกเดือน โดยเงินในส่วนนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดมาใช้ได้เช่นกัน ล่าสุดเงินอุดหนุนบุตรเบี้ยผู้สูงอายุและเบี้ยคนพิการเข้าแล้วอย่าลืมไปกดกัน อย่าลืมเงินอุดหนุนบุตร เบี้ยผู้สูงอายุ และเบี้ยคนพิการเข้าแล้ว โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมพร้อมโอนเงิน เงินอุดหนุนบุตร พร้อมด้วยเบี้ยผู้สูงอายุและเบี้ยผู้พิการ เข้าบัญชีของผู้มีสิทธิ์ของรอบเดือนกรกฎาคมปี 63 โดยกระทรวงพัฒนาสังคมจะโอนเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด หรือเงินอุดหนุนบุตรพร้อมด้วยเบี้ยผู้สูงอายุ และเบี้ยผู้พิการเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์ของรอบเดือนกรกฎาคม โดยเรื่องนี้นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ได้โพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊กใจความดังนี้สำหรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหรือเงินอุดหนุนบุตรเดือนกรกฎาคมปี 63 ทะลุ 1.6 ล้านคน และเงินออกวันที่ 10 กรกฎาคม ปี 2563 จำนวน 600 บาทต่อเดือน โดยมีผู้ส่งคำขอเงินอุดหนุนเด็กจำนวน 1,617,534 ราย คิดเป็นจำนวนเงิน 970,520,400 บาท ผู้ปกครองสามารถตรวจสอบสถานะของผู้ลงทะเบียนได้ด้วยตนเองที่ csgcheck.dcy.go.th หรือหากมีข้อสงสัยใดๆ สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุนบุตรเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด โทร 026516534 หรือ 026516920 หรือ 026516902 หรือ 022555850 ถึง 7 ต่อ 121 หรือ 122 หรือ 123 147 152 หรือโทรสายด่วน พม. 130 ด้านเงินอุดหนุนรายเดือนของผู้สูงอายุและผู้พิการที่จะเข้าในบัญชีเช่นเดียวกัน ซึ่งเบี้ยรายเดือนที่จะได้รับนั้นก็แตกต่างกันไป โดยเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะได้แบบขั้นบันไดตั้งแต่ 600 บาทสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ถึง 69 ปี 700 บาทสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ 70-79 ปี และ 800 บาทสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ 80-89 ปี และ 1,000 บาทสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ 90 ปีขึ้นไป สำหรับผู้ที่มีข้อสงสัยสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์กรมกิจการผู้สูงอายุ หรือโทรศัพท์ 026424336 โดยสำหรับขั้นตอนและวิธีกดเงินบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เสียบบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยหรือธนาคารอื่นๆที่เข้าร่วม สอดบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใส่รหัส 6 หลัก หลังจากนั้นเข้าหน้าเมนูให้กดปุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยถ้าตู้ ATM ไหนไม่มีให้กดเลือกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแสดงว่าตู้ ATM นั้นไม่สามารถถอนเงินจากบัตรได้ ดังนั้นท่านผู้อ่านจำเป็นต้องหาตู้ ATM ที่กดปุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้แนะนำตู้ ATM ธนาคารกรุงไทย หลังจากเข้าหน้าเมนูบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้กดปุ่มขอดูยอดเงินคงเหลือ เพื่อตรวจสอบข้อมูลมียอดโอนเงินมาให้ในบัตรหรือไม่ ระบบจะถามว่าต้องการบริการอื่นอีกหรือไม่ หากต้องการถอนเงินให้กดปุ่มต้องการ หลังจากนั้นหน้าจอจะกลับมาที่หน้าเมนูให้กดปุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกครั้ง จากนั้นกดปุ่มถอนเงิน ใส่จำนวนเงินที่ต้องการถอนเมื่อได้จำนวนเงินที่ต้องการให้กดปุ่มถูกต้องแล้วรอรับเงินได้เลย หากกรณีลืมรหัสผ่าน สามารถเปลี่ยนได้ง่ายๆที่ตู้ ATM 1 สอดบัตร 2 กรอกตัวเลข 6 หลัก เช่น 111111 หรือ 000000 เป็นต้น 3 เลือกลืมรหัสคู่บัตร 4 ตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ แล้วกดยืนยัน 5 ตั้งรหัสคู่บัตรใหม่จำนวน 2 ครั้ง 6 กดหมายเลข OTP และกดยืนยัน